สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ แอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีรูได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สี่ เก้า แปด เจ็ด สอง สาม นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ แปด นะคะ เด่น แปด กับเด่น เด่น แปด กับเด่น เก้า นะคะ เด่น แปด นะคะ ก็จะมี แปดศูนย์ แปดสี่ แล้วก็จะเป็น แปดหนึ่ง นะคะ แปดเก้า นะคะ ตามได้นะคะ แปดเก้า แปดเก้า แปดหก นะทุกคน คำนวณเจอนะคะ แปดเก้า แปดหก สำหรับเด่นเก้านะคะ ก็จะมี เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ นะคะ ชุดกันนะคะ ก็จะเป็น สามสอง เจ็ดสอง สี่ศูนย์ นะคะ แรงล่างได้นะคะ หกสอง หกสาม หกสี่ เนาะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะ ก็จะมี ศูนย์ศูนย์ สี่สี่ เก้าเก้า นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น เก้าสี่สี่เก้า แปดสี่สี่แปด แปดเก้าเก้าแปด นะ สามสองสองสาม แล้วก็ เจ็ดสองสองเจ็ด นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า